สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official อ่าพาพี่น้องมาเมือง บรรยากาศในวัด วัดสระกำแพงใหญ่ สุดสุดยอด เบิ่ง ไปแรง
เปียกบ่
บอ
เขาไป ถ่ายมา
<laughs> ขนาดวิกี่ก็บอกคน <laughs> โอ้ สุดยอด อานิกาลางานานิอานา อา ป้าดคืองามแต่พี่น้อง ตาสวรรค์ สวยมาก งามอีหลีพี่น้อง สาธุ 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 พี่น้องเมืองพระกว้างๆครับ สาธุ สาธุ วัดสระกำแพงครับ สวยมาก ครับ
ถ่ายได้นะครับ
<laughs>
มามากับทีมงานสาวน้อยครับ ครับผม
สาธุ
ออกให้คนได้ชมทั่วโลก
โอ้ คนลุกคนลุก
ยอดเลย สวยงามมาก
งามอีหลีพี่น้อง ตาสะอ่อนเนาะ
เน่นกระไรพี่น้อง
โอ้ เสียแล้วมาแรงเสียแล้ว
<laughs>
<laughs> แรงเขาอาจจะไม่อยู่รถเท่าไหร่นะ
ไม่ก็ต้องใส่รองเท้าผ้าใบแหละ
มัน
ไปไปเดิน มีตรงไหนอีกที่มันเน่นเดียวอยู่วัดนี่บอก
ว้ากระเป๋าเงินสั่นแล้ว ใบหน้า
โทรศัพท์กระสันพอกัน
<laughs> เฮ็ดดีนะ โอ้ยผู้ใดจะเป็นผู้โชคดีมาแรงนี่เนาะ ได้ออกจีวรใหม่ได้นี่เนาะ พ่อ พ่อจะซื้อจีวรใหม่ให้นะลูก
สุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิยา
โอ้ อันนี้โบสถ์เหรอ ป้าดโถ
เดินมาแรก
พระอุโบสถนะครับป้าดโถ
นั่นว่า
ป้าดเพิ่นก็เฮ็ดดีแท้มึงนี่มีฮอดมังกร ผสมผสานหลายอันให้มึงนี่จะเป็นหยังเป็นหยังแน่นี่เห็นบ่นี่ โอ้ขนลุกพี่น้องขอแขนสั่น ป้าด บ่ธรรมดาเด้พี่น้องครับ
โอ้ยพ่อเอ้ยมีแต่แนวหล่อตาหล่อใจแต่เนาะบัดนี้เนาะ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุร่ำรวยร่ำรวย
ออกทางไหนนี่ ไปออกทางไหนอ่ะ
ผู้บ่าวนานมาสนใจได้สนใจแต่ผ้าเหลือง พ่อเป็นคนใจบุญนะฮะ
คนใจบุญเนาะ
เป็นคนใจบุญแต่ว่าใจบุญสำหรับเณรนะ ไม่ว่าจะเป็นเณร หน้าตาเกลี้ยงเกลานะฮะโอ้ เฮ้ย นี่หอดไหม
แต่ว่าเขาลงทางออกเด้อ
<laughs> เย็นนี้พ่อจะอยู่รถหรือเปล่านะฮะ
มันเป็นอันกำแพงโอ้นี่ทางออกที่นี่ชัดละ
อ่า แต่ว่าเพิ่นเป็นตะเบิดหลายเลยเนาะ
สวยมาก
แต่เพิ่นเฮ็ดอลังการอีหลีโอ้พญานาค อันนี้คือหัวนะครับหัวพญานาคฟังออกทางออก อันนี้ก็จะ อันนี้งูเจ็ดชั้นโอ้เจ็ดแปดชั้นพระอาทิตย์โอ้ ปาด อันนี้ว่าอันมาถ่าย เอ็ม วี อันเพลงอันอุ้งอิงไหม
ใช้ไปอยู่ข้างไหน
นี่ละ
เดินกราบพระในโบสถ์
เพลงอิหยังคืออุ้งอิงมาถ่ายอัน
อ่าอู้ เอาผมอยู่ว่า
ปาด อันนี้คือ
ให้เขาไปเบิ่งบ่นี่
บ่รู้คือกันเด้อพ่อ
เพิ่นให้เขาไปบ่ครับนี่ เขาไปได้บ่
โอ้
เน้นมาให้เขาได้
ได้เออ <laughs> มีการยิ้มเน้นมาให้เขาได้ <laughs> อุ้ยอุ้ยพ่อ โอ้ ต่อใจเย็น <laughs> โอ้ยสมองนั้นเน้นบอกว่าให้เขาได้จังไหนแขนขาอะไร
เอายัง ยังก่อน แทบช็อกเกิน
<laughs> พ่อก็ได้เนาะเน้นแค่บอกว่าเข้าได้ครับจังไหน ขาลอย บ่มีแฮง โอ้ยพี่น้องเบิ่งเอาเด้อบ่เกี่ยวเด้อก่อนบ่เกี่ยว
ป๊าดมึงเนี่ย
แต่สะออดเนาะเดี๋ยว
มันเป็นอีหยังเก่าเนี่ย
เป็นวัดบ่หรือเป็นอิหยังบ่อ๋อมัน สมัยก่อนเพิ่นอยู่กันจังซี่อีหลีติ
โอ้ย เฉพาะรอยขาดอกพี่น้อง
มันสูงเนาะ
มันในทางลงไหม
เออมันเป็นตาย้านเนาะ เบิ่งเด้อพ่อเบิ่งเด้อค่อยๆลงเออ
แข้งขาพอดี
ปาด คนสมัยก่อนเพิ่นอยู่กันจังซี่เนาะ เป็นเป็น เป็นวังเนาะ
ไป
ป้าเทื่อแรกได้สิมานี่เนาะอลังการอีหลี
มาหลายเทื่ออยู่
เห็นบ่
เราบ่ได้ถ่ายคลิปแนวนี่
แต่ว่าผม
มาล่ำซื่อๆพระกับไหมไทยมาทุกปีอะไรเพิ่นอยู่เสร็จแล้วเนาะเจ้าเพิ่นสร้างหมดล่ะ
โอ้ อืม โอ้ วัดใหญ่เลยเนาะวัดใหญ่เติบ
อุ้ย อลังการแล้วเนาะ พูดอะ
พ้นแล้ว
เกือบหลบไปลีได้มึง
<laughs> ตกใจเร็วนึงกัน
จานบาทเลย
อ่าตก
งามๆเลย
เพิ่นเพิ่นเพิ่นสร้างอัน เพิ่นสร้างมาให้ว่างจักหม่องในตัวนี้เนาะ
เต็มหมดเลย
เออบ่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 มีหม่องว่างเลย แทบจะบ่ค่อยมีหม่องว่างเลยแหละ
แต่ก่อนเล่นที่เพิ่งทำมันบ่
เต็มอากลากเลยวะ อันนี้อันนี้มันมีแต่ใดบ่หรือเพิ่นสร้างมาใหม่
มีแต่ใดเหรอเนาะ
อ๋อ
ไผสิมาสร้างเลยพวกเนี้ย
จักแล้วหาเป็น
เป็นปราสาทเก่า
ถ้าเป็นอันเพิ่นเฮ็ดอันนี้เนาะ
เก่า
<laughs> เริ่มร้อนแล้ว สวย
พูดอันนี้งามๆนะจานบาท
เออสวยอีหลี
ถ่าย
ปาด
เอาที่ไหน แต่ว่ากล่องมันงามอันนี้ถ่ายอันนี้ดีกว่าจังหน่อยจังถ่าย
โอเค
ถ่ายรูปโพสต์โอเค
อ๋อ
มามามา แต่ว่าเห็นพระนี่สวย
งามงาม เป็นวังน่าจะเป็นวัง หรือเป็นวัด
โอ้ที่แรกเขาว่าสิบ่มาได้นี่
นั่นแล้ว
บาดนี้โอ้
เนี่ย
เห็นบาดนี้เออสวยงามมาก
ได้มาแล้วบัด เกือบบ่ได้พ่อยังวะ เกือบเป็นเมื่อบ้านแล้วที่แรกก็พอจะกลับบ้านนี่
วันนี้ก็เลยมาเล่น เล่น เล่นแค่มาลานแล้วจังสิเมื่อ
เออ คนหลังมันยังไกลบ้านพอดี
แสงมีแสงมีแสง
ปาดอู้แม่นดูเออผมคือบ่มีว่ะ
เจ้าบ่มีบุญเนาะ
โอ้ตายแล้ว บุญบ่มี <coughs> นี่นี่นี่มองนี่ละผมขี่เข้ามาน่ะ นี่ละลงเข้าไปนี่ละตันจูรูบางนั้น เขาเจ้าบอกว่าถอยออกเด้อเจ้าว่าซั่นเข้าไปเจ้าออกบ่ได้เด้อเพิ่นว่า
มองนี่บ่งามเนาะ
แม่นอีหลี ปาด สุดสุดยอดครับโอ้สุดยอดดี
ก็ถ่ายรูปแน่จัง
ผมถ่ายไว้อยู่
คือเก่าหั่นล่ะเนาะ
ถ่ายอยู่
ขอบคุณพี่น้องผู้ฟัง
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพร้อมคลิปต่อไปครับ